เวลุกะชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการเป็นผู้ว่ายากสอนยาก อดีตกาล ณ พระเชตวัน มหาวิหาร อันสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา ได้เกิดเรื่องราวมิงามของภิกษุผู้ว่ายากอยู่ท่านหนึ่ง ไม่ว่าใครจะว่ากล่าวตักเตือนอย่างไรก็ตาม ท่านก็มิเคยฟัง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ให้ภิกษุรูปหนึ่งเข้าเฝ้า เพื่อปลดโทษให้ท่าน องค์พระบรมศาสดาให้มานิมนต์ท่านไปเข้าเฝ้าแน่ จะโปรดอะไรเราอีกล่ะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวไป หึ อวดดีอย่างนี้ ก็คงมีแต่องค์พระบรมศาสดาเท่านั้นแหละที่จะตักเตือนได้ ใช่ใช่ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ คราวนี้คงหายดื้อสักที อะไรอะไร บ่นอะไรของท่านอยู่สองคน ข้าได้ยินนะ มาแล้วหรือภิกษุ เธอผู้ว่ายากสอนยาก ใครเตือนก็ไม่เคยเชื่อฟัง แม้ในชาติปางก่อนก็เป็นเช่นนี้เรานี่ช่างเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายโดยแท้ ยังไม่สำนึกอีก มันน่าตำหนิจริงๆ ใช่ใช่ ยังไม่สำนึกอีก น่าตำหนิจริงๆ เอ้ย เมื่อไหร่ท่านจะเลิกพูดตามเราสักทีเนี่ย ใช่ใช่ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ในวาระนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติ และตรัสเล่าเรื่องราวของเวลุกะชาดกให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดฟัง เพื่อให้พระภิกษุผู้ว่ายากได้เห็นโทษของการดื้อรั้น จะได้เปลี่ยนแปลงนิสัยเสียที ด้วยความดื้อดึง สอนยากของท่าน ทำให้ท่านถูกงูกัดถึงแก่ความตาย หากท่านไม่ละทิ้งนิสัยนี้ ชาตินี้ท่านก็คงจะพบจุดจบไม่ต่างอะไรกับชาติที่แล้วท่านจงฟังเถอะ เราจะเล่าเรื่องเมื่ออดีตชาติของท่านให้ฟัง เพื่อท่านจะได้บรรลุเห็นทางธรรมเสียที ในแคว้นกาสี มีครอบครัวเศรษฐีผู้หนึ่ง ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว เกิดล้มป่วยลง ยากที่จะรักษาได้ สมาชิกในครอบครัวต่างอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ โอ้ นายท่าน <laughs> ท่านพ่อ ท่านอย่าจากข้าไปนะ ท่านต้องไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ท่านพ่อ เมื่อผู้เป็นพ่อเสียชีวิตลง บุตรชายเศรษฐีก็ได้จัดพิธีศพให้กับบิดาตามประเพณี แม้บิดาของเราจะมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด แต่สุดท้ายก็มิสามารถนำติดตัวไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว แล้วเราจะเก็บรักษาทรัพย์เหล่านี้ไว้เพื่อสิ่งใด ท่านพ่อ ในที่สุดท่านก็จากข้าไป <laughs> บัณฑิตบุตรเศรษฐีได้นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกมาแจกเป็นทานให้กับผู้ยากไร้ เหลือไว้เฉพาะอาภรณ์ติดตัวกับเครื่องบริขารเพื่อไว้บำเพ็ญเพียรเท่านั้น ท่านบัณฑิตช่างมีน้ำใจแท้ๆ ขอให้เจริญเจริญเถอะพ่อหนุ่ม หลังจากนำทรัพย์สมบัติแจกจ่ายหมดแล้ว บุตรเศรษฐีก็นำบริวารมุ่งสู่ป่าใหญ่ ดินแดนหิมพานต์เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ โอ้ยปวดหลังจัง เราจะเดินไปไหนกันเนี่ย ท่านอย่าหม่นนักเลยนะ ท่านก็น่าจะดีใจนะ ท่านจะได้ละความวุ่นวายเสียที จริงสินะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา พวกเราหมกมุ่นอยู่แต่กับโลกี เฮ้อ ว่าแต่โลกีนี่คืออะไรเหรอ ทิ้งไว้ในป่าดีไหมเนี่ย บัณฑิตหนุ่มได้ถือเพศเป็นฤาษีเพียรภาวนาจนบรรลุธรรมอภิญญา จนมีผู้เลื่อมใส ถือบวชติดตามเป็นศิษย์มากมาย ข้าพเจ้าขอถวายตัวเป็นศิษย์ท่านด้วยเถอะ โปรดชี้แนะให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมด้วยเถิด ข้าพเจ้าเองก็เอาด้วยคน ข้าพเจ้าก็อยากบรรลุธรรมบ้างเหมือนกัน อย่ามาเลียนแบบข้าได้ไหม ข้าพูดก่อนนะบรรดาศิษย์ทั้งหลายได้ช่วยกันสร้างอาสมเพื่อปฏิบัติธรรม กรรมฐานอยู่ในป่าหิมพานต์อย่างสงบ โอ้ ช่างสงบเงียบจริงๆ ขอนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมซะหน่อยเถอะ ข้าก็เอาด้วยคน ข้าอยากนั่งสมาธิด้วย เมื่อไหร่จะเลิกเลียนแบบข้าสักที เฮ้อ เบื่อจริงๆ อยู่มาวันหนึ่ง ศิษย์ฤาษีหนุ่มได้พบกับลูกงูพิษที่เลื้อยเข้ามาในบริเวณอาสม ก็เกิดความรักเอ็นดูมันขึ้นมา ลูกงูช่างน่ารักเหลือเกิน ดูสิ เลื้อยบิดไปบิดมาน่าเอ็นดู อุ๊ย ชูคอได้ด้วย ฉลาดจริงๆเลย เก็บไปเลี้ยงไว้ดีกว่า ไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะเจ้างูน้อย ข้าจะเลี้ยงเจ้าอย่างดีเลย อย่าเชียวนะ งูพิษเลี้ยงไว้ไม่เชื่องหรอก อันตรายนะ เจ้าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ปล่อยมันไปเถอะ อ้าว นี่บ้านเจ้า เข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นี่นะ ข้าตั้งชื่อให้เจ้าด้วยดีกว่า ชื่ออะไรดี เจ้าอยู่ในไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็เวลุกะ เอาเป็นชื่อเวลุกะแล้วกันนะ เลื้อยเข้าไปดีๆนะ อย่างนั้น อย่างนั้น อุ๊ย น่าเอ็นดู ข้าว่าปล่อยมันไปเถอะ อย่าเลี้ยงมันไว้เลย ระวังเถอะ เลี้ยงงูพิษไว้ สักวันมันจะทำร้ายเจ้า ใช่ๆ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เจ้าอย่าเลี้ยงไว้เลยนะ เลียนแบบคำพูดข้าอีกแล้ว เมื่อไหร่เจ้าจะนึกบทเองได้สักทีเนี่ย เฮ้ย ท่านดูเจ้าเวลุกะของเราสิ ช่างน่ารักจริงๆ ยิ่งโตยิ่งหล่อ เหมือนข้าใช่ไหม เอ้ย น่ากลัวจะตาย ไม่เห็นจะน่ารักเลย ท่านว่าไหม เอ้า ทีตอนจะให้พูดตามก็ไม่พูด เฮ้ย เสียอารมณ์จริงๆ เจ้าหนุ่ม ชื่อว่างูพิษ ย่อมไว้ใจไม่ได้ ปล่อยมันไปเถอะ เจ้าเชื่ออาจารย์เถอะนะ โธ่อาจารย์ มันเชื่องจะตาย ข้าเลี้ยงมันอย่างดี มันจะต้องรักข้าสิ ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ อย่าคิดมากเลย เฮ้ย เจ้านี่ช่างว่านอนสอนยากซะจริงๆ อนิจจา ไว้ใจงูพิษเช่นนี้ ระวังให้ดีเถอะเจ้า โห อาจารย์ งูพิษที่ไหนกันเล่า ข้าเอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็ก พิษมันหายไปหมดแล้ว อาจารย์ดูสิ มันน่ารักจะตาย แล้วศิษย์ผู้ดื้อรั้นก็มิฟังคำตักเตือนจากใคร เลี้ยงดูงูเวลุกะต่อไปจนวันเวลาผ่านไป เมื่อฤดูแล้งเวียนมาถึง อ้าว นี่อาหารของเจ้า กินให้อิ่มนะ ข้าจะต้องเข้าป่าไปหาอาหารมาเก็บไว้ เฮ้ย ไปตั้ง3วันแน่ ข้าคงคิดถึงเจ้าน่าดูเลย ระหว่างที่ข้าไม่อยู่ เจ้าอย่าดื้อนะ แล้วข้าจะหาของอร่อยๆมาฝากนะ เอา ล่ำลากันอยู่นั่นแหละ สายมากแล้ว ตามมาเร็วๆเข้า ท่านจะเอ็ดมันทำไม บอกมันดีๆก็ได้ อย่าพูดอะไรที่ไม่เหมือนข้าได้ไหม ขัดใจจริงๆเลย จะเอายังไงกันแน่เนี่ย พอคิดบทเองก็จะให้พูดตาม เวลุกะ ข้าไปแล้วนะ อยู่ดีๆนะ เจ้างูน้อยของข้า ศิษย์หนุ่มตามขบวนศิษย์อื่นๆ ไปหาผลไม้ในป่าด้วยความจำใจ ในใจก็เฝ้าคิดถึงลูกงูเวลุกะอยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลา3วันที่เขาไม่อยู่กับเวลุกะของเขาจะกินอยู่อย่างไร ยิ่งเดินทางไปได้ไกลเท่าไหร่ ความกังวลของเขาก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น3วันผ่านไป พวกฤาษีและศิษย์หาของในป่าได้มากพอ จึงพากันกลับ เย่ กลับอาสมกันสักที ป่านนี้เวลุกะคงรอข้าแย่แล้ว อย่ามัวแต่ดีใจสิ มาช่วยพวกข้าเก็บของด้วย ใช่ อย่ามัวแต่ดีใจสิ มาช่วยเก็บของ ดีมาก พูดตามข้าอย่างนี้แหละ เออ ดีๆ สองคนนี้มันจะไม่พูดกับคนอื่นเลยหรือไงเนี่ย เล่นรับมุกกันอยู่สองคน ดูสิ ข้าไม่เด่นเลย เวลุกะลูกรักของข้า ข้าจะไปหาเจ้าแล้วนะ พวกท่านตามข้ามาเร็วๆสิ ข้าไม่ได้หนุ่มไฟแรงเหมือนเจ้านี่ โอ้ย เมื่อยจังเลย พักก่อนดีไหมท่าน ท่านอย่าถามข้าสิ ข้ามีหน้าที่พูดตามท่านอย่างเดียว นี่น้องเขียด นี่น้องกบ อบอบ เจ้ากิ้งก่าอีก ไปเป็นอาหารของเวลุกะของข้าซะดีๆ อ้อนๆ อย่างนี้ลูกข้าชอบ ข้าว่าอย่าเก็บไปเลย ป่านนี้เวลุกะของเจ้าคงหนีหายไปแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่ คงหนีหายไปแล้วล่ะ <laughs> พวกท่านอย่ามาพูดให้ข้าใจเสียได้ไหม ลูกข้าต้องอยู่รอข้ากลับมาแน่ๆ เวลุกะจ๋า ข้ามาแล้วจ้า ออกมาดูสิ ข้ามีอาหารมาฝากเจ้าเยอะแยะเลย รีบออกมาเร็ว ไหนไหนไหนไม่เจอกันตั้ง3วันคิดถึงจังเลย ขอดูหน้าหน่อย ธรรมชาติของงูพิษคือเลี้ยงไม่เชื่อง ยิ่งหิว ยิ่งดุร้าย เวลุกะถูกขังไว้ในกระบอกไม้ไผ่ 3วัน3คืน ทั้งหิว ทั้งโกรธ ไม่เหลือร่องรอยของงูเชื่องแสนน่ารักน่าเอ็นดูเลยสักนิด เมื่อไม้ไผ่ถูกเปิดออก มันก็พุ่งตัวออกมาอย่างรวดเร็ว ฉกเข้าที่ดวงตาของศิษย์หนุ่ม ผู้เป็นคนเลี้ยงมันมาอย่างโหดเหี้ยม โอ๊ย เวลุกะลูกรัก เจ้ากัดพ่อทำไม โอ๊ย ข้าอุตส่าห์เอาเจ้ามาเลี้ยงหาอาหารมาให้เจ้านะ ปล่อยปล่อยปล่อยข้า โอ๊ยโอ๊ย ด้วยความหิว เวลุกะพุ่งตัวออกมาทำร้ายศิษย์หนุ่มที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็ก ด้วยความโกรธ อนิจจา นี่แหละงูพิษย่อมไว้ใจไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จากงูน้อยแสนน่ารักกลายเป็นงูพิษที่ดุร้าย เวลุกะฉกฝังเขี้ยวลงที่ดวงตาของผู้มีพระคุณ ปล่อยน้ำพิษจนศิษย์หนุ่มฤาษีสถานไปทั่วร่าง ล้มลงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นทันที งูพิษก็คืองูพิษ อย่างไรเสียมันคงไม่ลืมสัญชาตญาณไปได้ นี่แหละโทษของการดื้อรั้นที่ว่ายากสอนยาก ไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของใคร สุดท้ายก็ต้องพบจุดจบอย่างน่าอนาถ หากศิษย์หนุ่มผู้นี้เชื่อฟังคำของอาจารย์และเหล่าฤาษีคนอื่นสักนิดเขาก็คงไม่ต้องพบจุดจบของชีวิตด้วยอายุเพียงเท่านี้ พุทธกาลวาระนั้นศิษย์ผู้ดื้อรั้นเกิดมาเป็นภิกษุผู้ว่ายากสอนยาก ฤาษีบริวารเกิดมาเป็นพุทธบริษัททั้งหลาย พระอาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า